มันกำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมรถ 3คันมาจอดตรงนี้
ไม่คิดว่ารถจอดนี่เฉย เออ เฮ้ยแต่เราต้องขยับอ่ะ
ไม่แต่ <coughs> ไม่พอตกเลขสอง ตกเลขสองแล้วชาร์จเลยนะขับรถเข้าไปชาร์จมันเลย เราเอ้ยนี่ไงข้างหน้าข้างหน้า เอ้ยอย่าเพิ่งขับอย่าเพิ่งขับ มันกำลังยัดกันในบ้าน
วงมาแล้ววงมาแล้ว
ค่อยๆ ค่อยๆไปค่อยๆ <chuckles> โคตรเหี้ย ไม่มีใครสงสัยเลย เอ้ยมันนอนด้วยมัน เอ้ยยังรอสองก่อนรอสองก่อน อ่าได้ได้ แต่มันไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใครอ่ะ <chuckles> มึงไม่รู้หรอกว่ากูอะแก๊งรถซิ่ง ชนกันเองเฉย ไอ้สองแล้วเข้าเลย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 
Let's go crack him in two. Bailing out of the vehicle here.
มายังเข้าแล้วเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
We're not all in the ring. Check your positions.
Dropping the mother load. Mind your 3K there.
จะตายแล้วจะตายแล้วตัวเดียวตัวเดียว
Frag. Deploying me knuckle cluster. Launching me knuckle cluster.
ไอ้เหี้ยจะตายแล้วตรงนี้แล้วตรงนี้เลยนัดเดียวตายนัดเดียวตาย
I'm spotted.
<laughs>
The champion has
โคตรเหี้ย
been eliminated.
Very good. We took out the kill leader.
เหี้ย เหี้ย
โอ้ยเหี้ยนักซิ่ง <chuckles> ไอ้สัตว์เจอแก๊งนักซิ่ง
You are the Apex Champions.
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งนักซิ่ง ไอ้สัตว์ โดนระเบิด กู กูยัดระเบิดใส่หน้ามันสองคน <chuckles> <laughs>